สวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ถึงเวลาก็เวลาเดิมพี่น้อง ที่ว่าสิมาซ้อมรำนะคะ 5 โมงตรงเป๊ะ
11 โมง
11 โมงตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเพื่อที่ว่าสิได้มาซ้อม
5 โมงเช้า
พาลูกพาเต้าว่าตัวแม่ยายติ๋มแหมพาลูกว่าได้ข่อยก็อ่อนซ้อนข่อยอยู่เด้จังหัดปอมแปมหัดน้องก้อยจั่งซี้หัดฮักแพง มื้อที่พ่อลุงฟ้ากุลาชัยอั่นเจิมมันแม่ติ๋มมันถ่ายไปก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่าลูกก็ไปได้ไปเจิมอยู่ก็เลยบ่ได้ติดกล้องไว้ มันครบนาทีก่อนแม่ติ๋มก็เลยบ่ได้ถ่ายเอาน้องได้ถ่ายเอาทั่วไปอยู่นี่ไง
เดี๋ยวไปจอดตรงข้างหน้าเดี๋ยวที่ว่างพอดีจอดข้างรถครูไก่นี่เด็กหน่อย
นี่ไง
ไปลงไปท้ายบอลเลยก็เด็กหน่อยก่อนเดี๋ยวพอรถไปจอดลงไปก่อนเลยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวลงไปเด็กหน่อยที่นี่มันตรงเวลาดีนะ
เอ๊ะเอาถือไว้ให้นะถือกล้องไว้ให้นะ
พี่น้องอันนี้เขาก็เต้นเต้นเขาก็ลงมาเด้หันเด็กหน่อยนะเออเต้นลงมากก็ไปล่ำเลืองเลยเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวเอาไปให้นะเทนี่ไปถ่ายลูกๆก่อน
มีน้ำกินบ่วะ
อันนี้เอาไว้ในก้อนก็ได้กระเป๋าเดี๋ยวเอาไปให้ไปสัมผัสเด็กหน่อยด้วยมีไงบ้างแหล่สู้ตายนะรู้สึกไม่แหล่สู้ตายบ้าง
มาแล้วสวัสดีค่ะ ลูกๆ อุ้ยคือน่ารักแท้มีแต่คนตาหักที่พี่น้องลูกกับซอรอแซแลมาถาแล้ว
ของมันเปิด
ว่าได้จักหน่อยไปลูกหล่ะ
ค่ะ
ว่าก่อนล่ำได้จักหน่อยไป
หนูบ่ได้
ว่าให้แม่ฟังผู้ละคนทุลูก
เพลงใดก็ได้บ่จ้ะ
ใจ ฮะ
ก่อนล่ำบ่ค่ะ
ก่อนล่ำ
ก่อนล่ำมันแม่นค่ะหนูกับน้องหนูกับแม่ค่ะ
อ๋อ
บ่ได้มีร้องก่อนล่ำ
เออมื้อนี้ว่างมาเทรนกับแม่ แม่ยินดี ก่อนล่ำอยู่นำแม่ก็มี เออท่องไปเลยลูกหล่ะบ่เสียหาย อันนี้สวัสดีค่ะ น้องเนเน่
น้องพึ่งค่ะ
น้องพึ่ง ยี่ละ
แก้มค่ะ
น้องแก้มอันนี้
หนูน้องคิมค่ะ
น้องขิม
น้องเดียค่ะ
น้องเดีย นี่ ได้ร้องเพลงหยังลูกปีนี้
อะไรเหรอคะ
ได้ร้องเพลงใด
อันอยู่นี่บ่คะ
แม่น
อยู่นี่ได้ร้องเปิดค่ะ โชว์เปิดแล้วก็อีสานลำเพลินค่ะ
อ๋ออ๋ออีสานลำเพลินว่าติ อีหล่านี่เด้ลูกน้องเนเน่
สาวคิงฮอนจ้า
ฮะ
สาวคิงฮอน
สาวคิงฮ้อนไหนเนาะบัดนี้
บ่ได้อยู่บ่
สาวคิงฮ้อนมันว่าจั่งใดลูกแม่บ่เคย
<laughs> มีเบิ่งร้องแม่
ร้องจักคน
ร้องสามคนจ้ะ
อ๋อ ร้องสามคนว่าติ ร้องสามคน มันเป็นเพลงของไผ
ของ
สิริพร
แม่สิริพรค่ะ
อ๋อของแม่สิริพรสวัสดีครับลูกสวัสดีค่ะอ่ะรอก่อนลูกรอก่อน สาวคิงฮ้อนว่าติ ร้องจักหน่อยดูมันขึ้นต้นมาจั่งใด
<laughs> ได้บ่จ้าแม่
ได้
โอ้ยคิงฮอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิงฮอน
อ๋อ
เออ
ฮอดบางอ้อเคยฟังอยู่
นอนก็นอนบ่ได้หั้นติ
แม่จ้า
นอนก็นอนบ่ได้เห็นบ่แม่นบ่
แม่นจ้า จ้า
เออ
ร้อนตามแขนร้อนตามขาหั้นบ่
ในตอนนี้ตัวฉันเป็นเมียเจ้าคะเนาปางโนตุงไทย สุขหัวใจ บ่ทุกข์ร้อนในตอนนี้ชื่นบาน ลูกได้ออกจากบ้านไปหาเที่ยวเรียนวิชา เพื่อสิมาปกครองสืบนครเมืองบ้าน เวลาการนั้นแล้วบ่เห็นคืนน้องคงตา และใจคะนิ่งน้อทอนเท้าในคราวนี้
สวัสดีค่ะ
แม่นคือลาย เดละโน โอ้ยนาโอ้ยนอ นี่ละนา
อันนี้ก่อนผู้ใดนี่
ก่อนแม่
อ้าวบ่เอาก็จำได้วะ <laughs> ผู้เฒ่าคือจำง่ายเหรอ
การฉากแรกบอกแม่
ฉากแรกลูก
<laughs> สุดยอดเลยจ้ะ
ฉากแรกแล้วก็แม่ติ๋มก็สิไปเป็นแม่นางป่ามัจฉา
เออ
แต่ทีมนั้นก็สิมีฮักแพงมีไผอยู่ล่ะ
หนูค่ะแล้วกับพี่ก้อยปอมแปม
มี เอาเทียนตอนนั้นดู ตอนที่ว่า สิมาตีกองบกอีหยัง สิมาตีกองบกอีหยังมาตีดัมมี่นี่
เออ
ว้ายเสด็จแม่ พอดีเลยครบขาพอดี
<laughs> เออ
อาว่าดู
เออว่าดีว่ะ
ต้องเสียงนี่ได้ลูก
เฮ็ดดีตัวนี้
เสียงนี่ แม่สิเป็นผู้ว่าตีดัมมี่
อ่ะลองว่า
สิมาตีดัมมี่อีหยังเนี่ยแม่ สิมาตีดัมมี่อีหยังแม่จ๋า เออบ่ว่าแม่จ๋าเนี่ยแม่
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเพื่อนกุญแจแป๊บนึง
สวัสดีค่ะพี่ออ
ครับแม่สวัสดีครับ
ก็
ส
สวัสดี
กระติกน้ำแข็งอยู่ในห้องปุ้ยนะ
ขโมยกระติกน้ำแข็งได้ไงเนี่ย
ขโมยอะไรฉันไปเก็บ
เอาไปทำอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้
ฉันตื่นไปเก็บตอน5 โมงเย็น
เอากระติกน้ำแข็งมาทำอะไร
กินโค้กไงมีโค้กอยู่ในห้อง 2 ขวด
อ้าวฮักแพงมาแล้ว
นี่ค่ะ
มือหน่อย
โอ้ยหิวชิ้นยังเลยอ่ะขอบคุณมากเลยที่ซื้อมาฝาก อะไร
ไอซี่คน
เอาเมินหน่อยอยู่ได้ล่ะ
พี่ออนวันนี้พี่ออนมาช้านะ
ช้าอะไร11 โมงจ้า
ไม่มา 11:01
11 โมง
11:01
59จ้า59ถามแป้งโชว์ได้
เฮ้ยมันทาครีมเหรอด้วยพี่น้องสวัสดีค่ะ
พี่ขับรถมาน่ะพี่มาคุยกับแป้งตลอดว่ากี่โมงกี่โมง
ฮัลโหล
ไม่มีอะไรครับ
เดี๋ยวเรามาเบิร์นกัน
แพงขนาดมันนี่
ถอดรองเท้าเป็นระเบียบด้วยครับ
นั่นมันทาครีมอยู่เนี่ยมันขอนอยู่คิวเนี่ยมันทาอยู่
ก็ตอนหนูเต้นตอนหนูเต้นมันเหงื่อออกมันเลยลบออกแหม่
โอ้ เออเออ
ค่ะหนูบ่ได้แหล่เลยแต่ตอนมันเต้นน่ะมันเหงื่อมันออก
เออ
เอามาจากหน่อยลูกตีดัมมี่แล้วนะตีดัมมี่ตีดัมมี่
แม่
สวัสดีครับ
เอาตีดัมมี่
มาแล้วพี่ท็อปมาแล้ว
สิมาตีดัมมี่ยังอันน่ะเฮาสิได้เรียนเป็นฉากนี้
ครับ
สิมาตีดัมมี่อีหยังเอ้ย สิมาตีกวางบกอีหยังบางสิ
เออสิมาตีกอบกสะดอกเออ
สิมาตีกวางบกอีหยังเอาวางไว้ก่อนลูก
เออ
เดี๋ยว
มาเด้อ
ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มแป๊บนึง แป๊บนึงมันแก่สิคนนาทีไป
พึ่งพึ่งสะดอกพึ่งสะดอก
โอ้พึ่งบ่ มีอยู่นะแม่
ไม่ใช่เตรียมแล้วจำมาท่านเลย
พึ่งมันบ่เอาพึ่งมา
เออ
สิมาตีกองบกหยัง
น้องว่าเขาก็ต้องมาตีกองบกกองน้ำตัวเอื้อยเขามาตีดัมมี่นี่แน่ว่าสิได้เงิน
เออ
ว้ายแม่นแล้วจ้ะแม่
เออ
มันเข้าขาพอดีเลย
บ่คบขาพอดีคือเว้าพร้อมกันเลยเด้อลูก
หนูก็นั่งว่า
แม่แล้วเสด็จแม่
เออ
เออ
ครบขาพอดี
เออเออเออ
โอ้ยจะเป็นผ้าแม่เหรียญไก่คุกนะลูก อย่าให้มันได้เสียงนี่เด้อ
เออไปมาที่นี่เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ
เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวให้แม่ถ่ายให้ดูข้างในนู่นแหละ
จ้ะ
เอา